ถ้าใครกำลังจะยื่นกู้ซื้อบ้านหรือว่าจะกู้สั่งสร้างนะคะ ขั้นตอนแรกที่พี่แต้วแนะนำให้ไปทำเลยนะคะ คือการพรียอดกู้ก่อนค่ะ สมมติว่าถ้ากู้สร้างนะคะ อย่าเพิ่งไปเตรียม BOQ หรือว่าไปหาที่ดินหรือว่าไปคุยกับผู้รับเหมาเพื่อที่จะก่อสร้างอะไรนะคะ อย่างแรกนะเราไปพรียอดกู้ก่อน เพราะว่าหลักการการกู้ซื้อบ้านกับการ กู้สร้างตัวนี้ค่ะ เขาจะประเมินจากความสามารถในการกู้ของเรานะคะ ดังนั้นเรานำเอกสารรายได้ของเราไปให้สินเชื่อก่อนนะคะ เรามีอาชีพอะไรนะ บางคนค้าขาย บางคนเป็นอาชีพอิสระที่เป็นฟรีแลนซ์ หรือว่าบางคนเป็น TikToker เป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือเป็นยูทูบเบอร์นะคะ บางคนเป็นพนักงานประจำ แต่ละธนาคารก็จะมีเงื่อนไขต่างกัน ดังนั้นนำเอกสารของเราค่ะ ไปยื่นให้กับธนาคารก่อน สมมุติว่าเราคาดว่าเราจะกู้ได้ประมาณ 5 ล้าน แต่ในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะกู้ได้ประมาณ 2 ล้านก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าประเมินจากความสามารถในการกู้จากตัวรายได้ของเราค่ะ ดังนั้นไม่อยากให้เสียเวลา พี่แต้วมองว่าถ้าเรารู้ยอดกู้ตัวนี้นะคะ จากธนาคาร ธนาคารเขาจะพรียอดมาก่อนว่าเราได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วเราจะได้ไม่เสียเวลาด้วยค่ะ ถ้าเราจะมองหาบ้านที่พร้อมอยู่ใช่ไหม แล้วก็ซื้อบ้านในราคาที่เราสามารถกู้ได้นะคะ แล้วถ้าเราจะกู้สร้างก็ต้องพิจารณาว่า 1 เรามีที่ดินหรือเปล่า ถ้าเรามีที่ดิน แสดงว่าเราจะกู้เฉพาะตัวบ้านนะคะ สร้างบ้านเท่านั้น แต่ถ้าไม่มีที่ดิน เราก็จะต้องกู้ทั้งซื้อที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ ดังนั้นมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่าง อันดับแรกให้ไปพรียอดกู้ก่อนจ้า บางคนเนี่ยอาจจะมีกรณีปิดหนี้ก็ได้ แล้วบางคนปิดหนี้แล้วต้องสำแดงหลักฐานที่มารายได้ บางคนปิดหนี้ต้องรอระยะเวลาให้เครดิตบูโรมันอัปเดตสถานะ อะไรประมาณนี้ค่ะ มันมีเงื่อนไขอยู่ ดังนั้นไปพรียอดกู้ก่อนนะคะ ก็ฝากกด follow พี่แต้วด้วยจ้า